สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาวิศวกรรมโยธาจากมทรอีสาน วันนี้เราจะมาทำการทดสอบแรงเฉือนของเหล็ก อาร์ บี สิบห้า นะครับ ผมนายเจรยุทธ์กอบประกวด
ดิฉันนางสาวปนัดดา ทองครบุรี
ผมนายธิติวุฒิ อาวุธพันธ์
ผมนายเถลิงเกียรติ คนึงเพียรครับ
ผมนายธนวัฒน์ ยืนสุขครับ เรามีขั้นตอนการทดสอบดังต่อไปนี้ครับ
ไป
ครับและก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบกำลังต้านแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า นะครับ เรามาเข้าใจทฤษฎีและวัตถุประสงค์ของการทดสอบกันก่อนดีกว่านะครับ การทดสอบกำลังต้านแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า นะครับ เพื่อศึกษากำลังต้านทานแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า ในแรงเฉือนระนาบเดียวและสองระนาบนะครับ ซึ่งการทดลองนี้เป็นการจำลองแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวขนานพื้นที่หน้าตัดของวัตถุนั้นๆนะครับ ซึ่งต่างจากแรงสองแรงก็คือแรงดึงและแรงอัดที่กระทำตั้งฉากกับระนาบวัสดุ ซึ่งหน่วยแรงเฉือนที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปสามารถแยกได้ดังนี้ หนึ่ง แรงเฉือนที่กระทำกับหน้าตัดของวัสดุโดยตรง โดยถือว่าแรงผ่านจุดศูนย์กลางของหน้าตัด ซึ่งลักษณะของแรงเฉือนที่เกิดขึ้นประเภทนี้ได้แก่ แรงเฉือนที่เกิดขึ้นในหมุดย้ำและสลักเกลียว สอง หน่วยแรงเฉือนที่เกิดจากแรงที่กระทำตั้งฉากกับแกนสะเทินของโครงสร้างเช่น คานลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดหน่วยแรงเฉือนในแนวนอนตามแกนสะเทินของโครงสร้าง และจะมีหน่วยแรงเฉือนมากที่สุดที่แกนสะเทิน และมีค่าเป็นศูนย์ที่ขอบผิวบนและผิวล่างของหน้าตัดโครงสร้างนะครับ สาม หน่วยแรงเฉือนที่เกิดขึ้นโดยที่แรงไม่ได้กระทำที่แกนสะเทินและจุดศูนย์กลางของหน้าตัดแต่กระทำเป็นแรงคู่ควบรอบหน้าตัดของโครงสร้างนั้น ซึ่งหน่วยแรงเฉือนชนิดนี้เป็นผลเนื่องจากแรงบิดที่กระทำต่อหน้าตัดของโครงสร้างนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ทฤษฎีแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบได้เลยนะครับ
ตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะทำการตัดตัวอย่างทดสอบเพื่อนำไปเข้าเครื่องตัดนะครับ โดยให้มีขนาดตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเราตัดเหล็กได้ขนาดความยาวตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะใช้เวอร์เนียร์ที่มีความละเอียดขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรในการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหล็ก โดยจะวัดที่หัวกลางท้ายของเหล็กนะครับ ครับเราจะวัดที่หัว มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสี่จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตรครับ ส่วนตรงกลางของเหล็กขนาด สิบสี่จุดห้าสี่ มิลลิเมตรครับ เราจะวัดอย่างนี้ที่หัวกลางท้ายครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็นำตัวอย่างเหล็กมาเข้าแท่นทดสอบนะครับ วิธีการเราจะทำการทดสอบสองวิธีนะครับ โดยการทำแบบ single shear กับ double shear นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำวิธีแรกก็คือ single shear นะครับ โดยการนำเหล็กเข้ามาในแท่นให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยหกเหลี่ยมครับ แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ใบมีดนะครับ
การทดสอบแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า นะครับ โดยวิธี single shear นะครับ จะเป็นลักษณะการทดสอบที่ว่าปล่อยโหลดมากระทำกับตัวอย่างทดสอบของเราแบบระนาบเดียวนะครับ ลักษณะการวิบัติของตัวอย่างทดสอบของเรา ก็จะเกิดการขาดที่เหล็กแค่จุดเดียวนะครับ
นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็น เป็นการทดสอบ กดแบบ Double Shear นะครับ การนำตัวอย่างทดสอบเข้ามาให้ได้ระยะถึงกลางประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อก
แท่นทดสอบให้แน่นนะครับ ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ให้ เห็นไหม แล้วเราก็
แล้วเราก็ ใส่ ใบมีด แล้วนำไปเข้าเครื่องทดสอบนะครับ
ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า โดยวิธี Double Shear นะครับ ซึ่งวิธี Double Shear นั้นก็จะมีลักษณะการทดสอบคือปล่อยโหลดมากระทำขนานกับหน้าตัดของวัตถุนะครับ ซึ่งโหลดที่เราปล่อยลงมานะครับ ก็จะมาทำให้วัสดุที่เรานำมาทดสอบนะครับ เกิดการเฉือนแบบสองระนาบนะครับ ซึ่งก็จะมีรอยเฉือนแบบสองเส้นนะครับ สองจุดนะครับ และหลังจากที่เราทดสอบทั้งสองวิธีแล้วนะครับ ทั้ง Single Shear และ Double Shear นะครับ เราจึงนำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่า เค เอส ซี นะครับ หรือค่า Shearing Strength นั่นเองนะครับ มาเปรียบเทียบว่าทั้งสองวิธีต่างกันหรือใกล้เคียงกันมากน้อยเพียงใดนะครับ
ครับหลังจากที่เราเข้าเครื่องทดสอบแล้วนะครับ เหล็กที่เราทดสอบทั้ง single shear และ double shear จะได้อยู่ในลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะได้ค่า ค่าแรงกดที่ได้จากเครื่อง เอาไปคำนวณต่อเลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณนะครับ
การคำนวณหา Shearing Strength ของแต่ละวิธีกันนะครับ วิธีทดสอบ Single Shear ค่าที่ได้จากเครื่องทดสอบคือ แปดสิบจุดห้า กิโลนิวตัน ไดมิเตอร์เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ห้าสอง เซนติเมตรได้จากการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวอย่างหัวกลางท้ายนะครับ แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยจะได้ หนึ่งจุดสี่ห้าสอง เซนติเมตรนะครับ และค่า area หาได้จากสูตร พาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับ นำค่า diameter มาแทนค่าก็จะได้ พายคูณ หนึ่งจุดสี่ห้าสอง กำลังสองส่วนสี่จะได้ค่า area เท่ากับ หนึ่งจุดหกห้าหก ตารางเซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราก็มาคำนวณหาค่า shearing strength นะครับ จากสูตร tau S เท่ากับ P ส่วน A นะครับ นำค่าที่ได้จากการทดสอบเนี่ยมาแทนค่านะครับ ค่า P ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบจุดห้า กิโลนิวตันนะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหกห้าหก ตารางเซนติเมตรนะครับ เป็นค่าพื้นที่ของหน้าตัดเหล็กนะครับ และหน่วยของค่า shearing strength นะครับ จะมีหน่วยเป็น เค เอส ซี ซึ่งนั่นก็คือ กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ค่าของเรามีหน่วยเป็นกิโลนิวตันตารางเซน ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ เราก็จะมาแปลงหน่วยกิโลนิวตันให้เป็น กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่า หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันนะครับ ดังนั้นเราจึงนำ หนึ่ง กิโลกรัมหารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันมาคูณเข้ากับ แปดสิบจุดห้า กิโลนิวตัน หารด้วย หนึ่งจุดหกห้าหก ตารางเซนนะครับ และเมื่อเราตัดหน่วยได้นะครับ หน่วยที่เหลือก็จะมีค่า K กับหน่วยกิโลกรัมในตารางเซนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนความหมายของตัว K เนี่ยให้เป็น สิบกำลังสามนะครับ ก็จะได้ แปดสิบจุดห้า คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมหารด้วย สิบหกจุดสองสี่ห้า ตารางเซนติเมตรนะครับ กดเครื่องคิดเลขโซคำตอบได้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง เค เอส ซี นะครับ นี่คือค่า shearing strength ของ single shear นะครับ ต่อมานะครับวิธีการคำนวณหาค่า shearing strength ของ double shear นะครับ ค่าที่ได้จากเครื่องทดสอบคือ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า กิโลนิวตัน พื้นที่หน้าตัดของตัวอย่างเท่ากับ หนึ่งจุดหกห้าหก ตารางเซนติเมตรนะครับ ดูสูตร shearing strength นะครับ สูตร shearing strength ก็คือ tau d เท่ากับ P ด้วย สอง เอ นะ ซึ่งการทดสอบหากำลังต้านแรงเฉือนของเหล็กโดยวิธี double shear นะครับ เป็นการ ทดสอบแบบสองระนาบนะครับ หรือระนาบคู่นะครับ จึง สองไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดของตัวอย่าง สูตรที่ได้ก็จะเป็น P หารด้วย สอง เอ นะครับแล้วก็นำค่าที่ได้จากการทดสอบมาแทนค่าได้ดังนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า กิโลนิวตันครับ เป็นค่า P สองคูณ หนึ่งจุดหกห้าหก ตารางเซนติเมตรนะครับ เป็นค่า A นะครับ หลังจากนั้นเราก็แปลงหน่วยกิโลนิวตันให้เป็นกิโลกรัมในวิธี single shear เลยนะครับ ก็จะได้ค่า shearing strength ออกมาคือ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสองเก้า เค เอส ซี นะครับ เราพบว่าการทดลองนะครับ เราได้ค่า shearing strength ของทั้งสองวิธี วิธี single shear ก็จะได้ค่า shearing strength เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง เค เอส ซี นะครับ วิธี double shear จะได้ shearing strength เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสองเก้า เค เอส ซี นะครับ พบว่าทั้งสองวิธีมีค่า shearing strength ใกล้เคียงกัน ค่า shearing strength ของ single shear และค่า shearing strength ของ double shear มีค่าใกล้เคียงกัน ซึ่งแสดงว่าการทดสอบของเรามีค่าคลาดเคลื่อนที่น้อย มีค่าคลาดเคลื่อนระหว่างการทดสอบน้อยมากนะครับ สรุปผลการทดสอบนะครับ Single Shear เราได้ค่า Shearing Strength อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ดหนึ่ง เค เอส ซี นะครับ Double Shear ค่า Shearing Strength อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ เก้าจุดแปดสองเก้า เค เอส ซี นะครับ ค่าทั้งสองวิธีนี้ถือว่าอยู่ค่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นไปตามทฤษฎีที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ครับสำหรับการนำเสนอการทดสอบหาค่ากำลังต้านแรงเฉือนของเหล็กเส้นกลม อาร์ บี สิบห้า นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้พวกเรานักศึกษาวิศวกรรมโยธาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ